สวัสดีค่ะ Popklin นะคะ จะมาชวนทำขนมนะคะ เป็นโรตีนะคะ ก็จะใช้แป้งสาลีนะคะ ผสมยีสต์ เป็นโรตีสูตรใหม่นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็น้ำปูนใสนะคะ จะผสมแป้งสาลีนะคะ แล้วก็กับน้ำปูนใสนะคะ ใส่ยีสต์สามอย่างก่อนนะคะ แล้วก็ไปตั้งตากแดดไว้นะคะ จนมันฟูนะคะ จนยีสต์ทำงานนะ พอยีสต์ทำงานนะคะ เราก็เอามาทอดในกระทะเทฟลอนเลยนะคะ ตอนที่เราทอดนะคะ เราจะใส่เนยลงไปนะคะ แล้วเราก็เอาแป้งที่มันขึ้นของเราเนี่ยนะคะ ลงไปเลยนะคะ ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ค่อยไปแผ่ในกระทะนะคะ แล้วก็ใช้ไฟพอประมาณนะคะ กลับไปกลับมานะคะ อย่าลืมโรยงาด้วยนะคะ โรยงานะคะ โรยงาหน่อยหนึ่งมันจะหอมงานะคะ แล้วก็ทอดด้วยเนยนะคะ Popklin จะไม่ใส่น้ำมันนะคะ ใส่เนยแทนนะคะ ทอดออกมามันก็จะหอมหอมเนย แล้วมันก็จะกรอบมากเลยอะ แบบเราลองทอดแบบเนี้ยมันกรอบมากเลยนะคะ มันก็จะกินเหมือนเรากินโรตีเลยนะคะ เราก็จะมาพอเราทอด เราก็มาโรยน้ำตาลนะคะ แล้วก็โรยนมนะคะ ใส่นมเยอะๆนะคะ ก็แล้วแต่นะคะว่าจะทานแบบไหนนะคะ ก็บีบไปเลยนะคะ ช็อกโกแลตก็บีบลงไปนะคะ